หลังจากการเลือกตั้งรอบนี้ผ่านพ้นไปนะคะ คนรอว่า เลือกตั้งกทมเมื่อไหร่ ใกล้หรือยังอยากจะเลือกตั้งแล้ว
ก็มีคนถามอยู่นะครับเมื่อวานนี้เนี่ยทางสววันชัยนะครับสววันชัยสอนสิรินะครับตั้งกระทู้ถาม
ค่ะ ค่ะ
ด้วยวาจานะครับถามนายกรัฐมนตรีเรื่องกำหนดวันเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและก็สมาชิกสภากรุงเทพมหานคร นะบอกว่า คือที่ต้องตั้งกระทู้ถามเนี่ยอาจารย์วันชัยบอกแบบนี้ เพราะว่าแม้แต่รองนายกรัฐมนตรีที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลก็ยังสงสัยว่าการเลือกตั้งผู้ว่ากทมและสกมีมันยังงึมงำงึมงำมีลับลมคมในอะไรซ่อนเร้นหรือเปล่านะเดี๋ยวถ้าไปพูดจาอย่างนี้เนี่ยทำให้ไม่ทำให้กระจ่างเนี่ยมันจะเสียหายต่อรัฐบาล
อืม
นะคนกทมก็จะสับสนนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับผู้ที่ตอบกระทู้แทนนายกรัฐมนตรีก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดานะครับท่านก็ตอบ ชี้แจงท่านสววันชัยนะครับบอกว่า เรื่องการเลือกตั้งองค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ย ทั้งรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็กำหนดไว้แล้วว่าจะมีการเลือกตั้งในรูปแบบไหนบ้างนะครับโดยการให้ครม.เป็นผู้กำหนดหลังจากประกาศ รัฐธรรมนูญประกาศใช้แล้วก็มีการออกกฎหมายเกี่ยวข้องโดยลำดับโดยมหาดไทยและกกต.มีการหารือเรื่องความพร้อม ในการ ประกาศออกกฎหมายต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประกาศจำนวนราษฎรบางรูปแบบจะต้องรวมหมู่บ้านและจัดเตรียมงบประมาณและนำเรื่องเข้าครม.เพื่อกำหนดว่าจะเลือกตั้งท้องถิ่นในรูปแบบใดผ่านมามีการเลือกตั้งอบจ.แล้วก็เลือกตั้งเทศบาลและก็อบต.เรียบร้อยเหลือกทม.และพัทยา ขณะนี้นะครับรัฐมนตรีมหาดไทยบอกว่ากำลังประสานงานระหว่างกระทรวงมหาดไทยกับกกต.อยู่ซึ่ง มหาดไทยโดยสำนักทะเบียนกลางเนี่ยได้ประกาศจำนวนราษฎรในวันที่31ธันวาคม64ปกติจะประกาศ31มีนาคมโดยลงราชกิจจานุเบกษาเรียบร้อยแล้วเมื่อ18มกราคม65เตรียมเรื่องของ ทะเบียนราษฎร์ที่จำเป็นต้องนำไปใช้แบ่งเขตจำนวนสมาชิก ของอปท.มหาดไทยเนี่ยไม่ได้อยู่เฉยๆคือรัฐมนตรีมหาดไทยบอกว่า เตรียมขั้นตอนต่างๆไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับเพื่อให้พร้อมเลือกตั้งได้แล้วก็ไม่ได้มีลับลมคมในอะไรเรื่องงบประมาณก็เตรียมพร้อมแล้วคาดว่าหลังวันที่21กุมภาพันธ์เป็นต้นไปกระทรวงมหาดไทยและกกต.จะหารือร่วมกันเพื่อนำเข้าครม.ในช่วงต้นมีนาคมจากนั้นครม.จะมีมติอย่างไรสัปดาห์ถัดไปก็จะแจ้ง กกต.ให้ประกาศคือกำหนดไทม์ไลน์ออกมาชัดเจนนะครับซึ่งท่านรัฐมนตรีมหาดไทยบอกว่า
ค่ะ
เบื้องต้นคาดการได้คือปลายเดือนมีนาคมเนี่ยจะทราบว่ากกต.จะประกาศให้มีการเลือกตั้ง ในวันใดส่วนจะเป็นการเลือกตั้งผู้ว่ากทม.พร้อมกับนายกเมืองพัทยาหรือแยกกันอันนี้ขึ้นอยู่กับมติครม.นะครับซึ่งท่านก็บอกว่า จากที่มีมติครม.ต้องประกาศและหลังจากประกาศเลือกตั้งก็ต้องจัดเลือกตั้งใน60วันเบื้องต้นคาดการณ์ว่าเดือนพฤษภาคมเพื่อหลีกเทศกาลสงกรานต์และหลีก
อืม ค่ะ
เทศกาลสำคัญของ บางศาสนานะครับคือกำหนดวันมาชัดเจนเลย ว่า คร่าวๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวประมาณสัก21กุมภาพันธ์เนี่ยนะมหาดไทยกกต.จะคุยกันเพื่อจะเตรียมนำเรื่องเข้าครม.นะอันนี้ก็ไม่ได้ท่านบอกไม่มีลับลมคมในอะไรหรอกเป็นแต่ว่ามันเป็นเรื่องขั้นตอนการปฏิบัติที่เขากำลังทำงานกันอยู่นะฮะ
ค่ะ
ก็ชี้แจงกันไปคือได้เลือกแน่นอน นะเพราะใครที่ยังไม่เปิดตัวก็
ค่ะ รีบ
รีบเปิดตัวนะช้าๆเดี๋ยวจะ
รีบเปิดตัว
ขาดทุนนะ มีเวลาหาเสียงน้อย
แต่ก็ถือว่ามีเวลาพอสมควรนะคะถ้าดูจากไทม์ไลน์นี้เท่ากับว่ามีเวลาในการหาเสียงถึงประมาณสัก 3-4 เดือน
ครับ
เยอะอยู่นะคะ
พอ
เยอะอยู่
คือหาเสียงนานก็ไม่ใช่ว่าดีนะ
ใช่
เพราะว่า คือเลือกตั้งเนี่ยมันค่าใช้จ่ายเยอะแล้วกทมคุณนันทิยาที่ดู50เขตอ่ะ
<laughs> ค่ะ
เอาแค่ทีมงานเนี่ยนะ
ค่ะ
ทีมงานสมมติคุณต้องมีทีมงานทุกเขต
ค่ะ
โอ้โหเขตหนึ่งไม่ใช่เขตละคนเมื่อไหร่เขตหนึ่งก็กว้างใหญ่ไพศาลเนี่ยนะกทมมีตั้งไม่รู้กี่ชุมชน
ตอนนี้เหลืออะไรอ่ะเหลือพลังประชารัฐ
พลังประชารัฐ
แล้วก็คุณจ้ำสกลที
คุณหญิงสุดารัตน์
คุณหญิงสุดารัตน์
ไทยสร้างไทยนะแล้วก็เพื่อไทยนี่
เพื่อไทยก็คุณชัชชาติไงเขาชัดเจนของเขาอยู่แล้ว
นะไม่ใช่ อิสระ
โอ้ย <laughs> อย่ามาพูดเลย